สวัสดีแพลว คือตอนนี้เราแบบ คือแบบวันนี้ไปถ่ายถ่ายรูปมาใช่ปะแล้วแบบโดนยิงแฟลชตลอดเวลา ตอนนี้คือแบบกระพริบตาแล้วแบบมันยังเป็นแสงแฟลชอยู่แล้ว เป็นไงบ้างครับทีเจเหนือพระรามวันเสาร์นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ทุกคน อย่าลืมนะ เรามี อี พี หนึ่งนะครับ เป็น อี พี แรกของเหนือพระรามนะครับ ติดตาม ทุกคนก็สามารถติดตามกันได้นะครับ เป็นไงบ้างพิมพ์พิมพ์มาสวัสดีครับพี่เจนนี่อ้าส่วนพี่เจนนี่ไลฟ์พี่เจนนี่รับหน่อยรับหน่อยอยากคุยด้วยพี่เจนนี่ใจร้ายจังเลยพี่เจนนี่ใจร้ายมากเลย พี่เจนนี่ไม่รับ ทุกคนครับ พี่เจนนี่ใจร้ายกับผมอีกแล้วนะฮะ
ว้าย
<laughs> พี่เจน สวัสดีครับ
สภาพมันไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พี่เอาเอ่อเอาแค่เห็นแค่ฝ้าเพดานก็ได้พี่ อันนี้พี่ไปทำอะไรมาถ่ายงานเหรอพี่
ใช่แต่ตอนนี้เละแล้ว
<laughs> เหมือนผมผมก็เพิ่งถ่ายงานเสร็จเหมือนเละเหมือนกัน เร็วๆนี้นะครับ ทุกคนมีเอ่อจะมีเรื่องที่ spoil ให้ฟังนะครับ เร็วๆนี้เราจะเราจะมีงานร่วมกันหรือเปล่านะ
อะไรอีก หรือเปล่านะคิดไปเองเปล่านะ
ผมว่าผมคิดมุกไว้แบบโบ๊ะบ้ากับพี่เยอะเลยเนี่ย
จริงปะ
คือแบบตั้งแต่เปิดรายการปั๊บโบ๊ะบ้าเลยอ่ะผมคิดไว้แล้วเอาแบบผมจะ
อ่าได้
ผมจะคิดไปสู้พี่หลังจากอ่าวันนั้นที่พี่ไปคณะผมแล้ว ผมไม่ทันได้ตั้งตัว ผมโดนแบบโบ๊ะบ้ามาแบบ
<laughs>
โอ้พี่รู้ป่าวว่าตอนแรกตอนแรกอะที่แบบ ที่แบบอ่าตอนที่พี่เข้ามาใช่ป่ะผมแบบ
อืม
ตอนแรกนึกว่าแบบจะมาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเฉยๆไงแล้วแบบมาเล่นมาเล่นมุกมายิงมุกใส่ปั๊บผมแบบทำไงดีวะคิดไม่ทันแกวะแล้วแบบแกแล้วแบบพี่ยิงอย่างไวอ่ะแบบปัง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 ผมแบบ ตอนนั้นก็คือแบบไอตอนที่เราเรา dead air กันเลย dead air จริงๆนะคือแบบผมคิดไม่ออกจริงๆนะ
อ่า มึงกูอ่ะตั้งใจไปหามึงเลยนะเว้ยมึงคือ list รายชื่อที่แบบกูต้องเจอให้ได้ในวันนั้นน่ะแต่ตอนมึงไม่ยอมแล้วตอนแรกจะกลับแล้วนะเพราะว่าเหมือนตอนแรกถ่ายที่ตรงแถวหอประชุมใช่ปะ
ไม่แล้วแบบ อืม ใช่หอการ
ถ่ายหอประชุมเออนั่นแหละแล้วก็แบบเออยังไงวะแล้วก็เดินออกมาไกลมากแล้วก็อ่ะอ่ะอ่ะลองแวะไปพอขึ้นรถตู้ปุ๊บก็อ่ะลองแวะไปวิทย์วะหน่อยก็ได้
อืม
ไปถึงปุ๊บเนี่ยเจอมึงปุ๊บพุ่งเข้าไปเลย
แล้วผมแบบผมแบบวันวันนั้นอะที่แบบที่พี่คนที่เป็นทีมงานใช่ป่ะแกแบบบอกว่าพี่ทักไอจีน้องไปแล้วว่าน้องอยู่ตรงไหนแล้วคือวันนั้นผมไม่ได้แตะโทรศัพท์เลยเพราะว่าผมแบบ ตามเลยพี่แบบ
เนี่ยเนี่ยเล่นตัวหรือเปล่าเล่นตัวหรือเปล่า
ตามพี่บัณฑิต ก็เล่นตัวนิดนึงไงแบบให้แบบ จีบได้ยากขึ้นไง ถ้าแบบอยากเจอเราก็ต้องพยายามหน่อยปะ
ไม่กูไม่ไม่ได้ไปจีบแล้วนะ
ดู เฮ้ยแล้วแบบคือวันนั้นแบบผมแบบ ผมก็เห็นนะแบบเห็นเพื่อนเขาพูดกันว่าแบบเฮ้ยพี่เจนนี่มากับพี่กอจีแล้วแบบเออก็แบบแล้วเขาก็
อุ้ยเหมือนเล่าเรื่องผีเหมือนเพื่อนเล่าเรื่องผีให้ฟังไงมะ เขาพูดกันเขาพูดกัน
เฮ้ย เพื่อนผมพูดปั๊บแบบเฮ้ยพี่เจนนี่กับพี่กอจีอยู่หอการนะปั๊บผมขนลุกเลยแบบ
<laughs> มึงไม่ได้ขี้แหละตอนนั้นล่ะตื่นเช้าเกิน
แล้วแบบเออวันนั้นที่แบบเพื่อนผมเพื่อนบอกว่าเอ้ยพี่เจนนี่กับพี่กอจีอยู่หอการเหรอแล้วผมก็แบบอ๋อพี่แกน่าจะไปแบบตรงที่พี่บัณฑิตอยู่เยอะไงแล้วแบบ
ใช
โอเคแล้วก็แบบแล้วก็แบบไม่ได้จับโทรศัพท์ก็ไม่ได้อะไรแล้วพอแบบพี่พี่เดินมาปั๊บตอนที่พี่เดินมาแบบเขียวๆมาแต่ไกลเลยนะแบบสองคนอ่ะเหมือน
่
<laughs> เหมือนใบไม้เดินได้อะ
<laughs> เดี๋ยวไม่นะกูเกือบลืมว่าวันนั้นใส่ชุดเขียวนึกว่ามึงด่ากูนะเนี่ย
แล้วเดินเดินแบบเขียวๆเตะตามาแบบเดินมาสองคนแล้วผมแบบ ใครวะ
ไม่มันไม่ใช่ความสวยที่เตะตาเหรอ
ไม่ก็แบบความสวยมันเตะตาพี่แต่ว่ามันมันก็สู้ชุดเขียวพี่ที่พี่ใส่ไม่ได้จริง
อ่า อ่าชุดเตะตาส่วนความสวยอะเตะใจฟิว
ๆดู ยังอันนี้ขนาดเราซ้อมไว้เฉยเนี่ยรอรอวันเจอกัน
อันนี้เออ test test เนี่ยกูไม่น่าเม้นมึงเลยกูกะกูกะว่าเออเออเออไหนเปิดเข้ามาดูหน่อยดูไอจีเห็นมึงไลฟ์อยู่ปุ๊บแล้วถ้าเมนปุ๊บอีดอดเดี๋ยวมึงจะทักมาแบบ
รอวัน จะมาส่องเนียนๆเหรอ
จอยไลฟ์ปะวะ
เฮ้ยพี่ไปดู teaser เนี่ยพระรามยัง
ยังไม่ดูหรอกแต่กดไลค์ไว้ก่อน
<laughs>
<laughs>
แรงมาก แรงมากผมนึกว่าแบบ
แต่รอดู
นึกว่าดูแล้วไงจะได้แบบถาม
รอดูทิศเหนือทิศเหนือกับพระลักษมณ์พระราม
ใช่ผมบอกเลยพี่ต้องติดตามครับเพราะผมตั้งใจที่จะทำออกมาดีมาก
spoil หน่อยดิ spoil หน่อยดิเผื่อไม่ได้ดูจริง
เอาเอาแบบเอาเอาฉากอะไร
<laughs>
เอาเอาฉากอะไรอ่ะ เอาฉากอะไรอะ
มันจะรักกันได้ไงนะมันจะรักกัน End of Love อันนี้คือมาจากนิยายปะ
ใช่ครับมาจากนิยายเอ่อที่นินิยายเรื่องเนี้ยมันมันเป็นแบบเหมือนเขียนมาจาก location ของขอนแก่น
อืม ก็เลยคือเอาแกมาเล่นอย่างงี้
เปล่าเขาแบบ เขาแบบสุ่มมา
เพราะเราหล่อ
เขาแบบจุดธูปเรียกผมมา โหลใครแบบอยาก
อันนั้นกูละอันนั้น อันนั้นกูละไม่ใช่มึงละ มีกี่ตอนน่ะสี่ตอนใช่ไหม
สี่ตอนครับสี่ตอน
อยากดูสักสิบสองตอน
ตอนละตอนละตอน สี่ตอนพี่ตอนละสองนาที
เอ้ย สั้นกว่าเพลงแบ็คพิงกันเลยที่กาก้าอีกนะ
เฮ้ยผมยังไม่ได้ฟังเลยเพลงนั้นอ่ะเห็นแบบมันอยู่ในยูทูบ
ซาวแคนดี้เหรอ
ใช่แต่ยังไม่ได้ไปฟังเลย
รอไปฟังสิ
ผมว่าแบบวันที่เราได้ร่วมงานกันผมจะแบบแบกลำโพงแล้วก็เปิดฟังทั้งวันเลย
<laughs> ไม่อยากให้ถึงเลยอ่ะ
ไอ้บ้าเอ้ยผมต้องซ้อมคิดมุกซ้อมรอแล้วจังหวะนี้โบบาตั้งแต่ตั้งแต่พี่ยังไม่ลงประตูรถอ่ะผมก็จะแบบโบบาเลย
เออจะรอดูจะรอดู
ผมจะแบบไปโรยตะปูเรือใบไป
<laughs>
หน้าที่เราทำงานแล้วขี่รถมาแล้วแบบรถรถรถเหยียบอะไรเงี้ยโบบาเลย
ต้องเต้นด้วยนะวันนั้นนะต้องเต้นด้วยนะ
ได้ปะหนึ่ง step ปะ TikTok อ่ะนี่ผมให้เลย TikTok หนึ่ง TikTok เลย
เอ้ยเอ้ยเออกูคิด TikTok ดีกว่า
จัดไป
ทำคอนเทนต์ก่อนอันไหนดีนะ
เออคิด TikTok เราไม่คิด TikTok กัน
เอ้ยนี่นะจะต้องถอดเสื้อเต้นนะ
เฮ้ยต้องมี ได้นะพี่ก็ถอดเหมือนกันนะ
ทั้งคู่เลย
เฮ้ยแบบคนคือแบบคนดู TikTok ใช่ปะเขาจะเขาจะเลื่อนใช่ปะเขาจะเลื่อนดูว่ามีอะไรเนี่ยใช่ปะ
อืม
พอแบบเขาเลื่อนมาเจอคลิปเราแบบถอดเสื้อปั๊บเขาเขาแบบกด report เลยอะ
<laughs> หลุดมือก่อนโทรศัพท์หลุดมือก่อน
เขาเพื่อเพื่อเบอร์ปั๊บเลื่อนมาปั๊บปาทิ้งด้วยโทรศัพท์
งงนะไหนอะเดอะซีรีส์มีอะไร ให้น่าติดตามไหนลองแบบเออเชิญชวนมาดูดี
ก็มีแค่ผมมันก็น่าติดตามแล้วป่ะพี่
อ๋อเออเออเออโอเคเปิดทิ้งมาเลยเดี๋ยว
<laughs> โอเคครับก็ฝากติดตามมานะพี่แล้วเร็วๆนี้พี่มีอะไรหรือเปล่าผลงานนู่นนี่นั่น
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
เอาผมจะได้แบบ ให้แฟนคลับผมไปกดอะไรไง
อ๋อ ไม่รู้ว่าคิดไม่ออกอ่ะ
งานเยอะก็อย่างนี้แหละพี่
เออมันเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้งานเยอะแต่ผมน้อยแล้วเนี่ย ผมเริ่มไม่มีแล้วเนี่ย
แสดงว่าแบบพี่งานเยอะตั้งแต่แรกๆเลยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยก็พูดไปไม่ขนาดนั้นหรอก
ว่าไปว่าไป
ว่าไป <laughs> ไปมึงไปคุยกับแฟนคลับไปแฟนคลับคงอยากคุยกับมึงมากกว่า
<laughs> โอเคครับก็ขอบคุณพี่เจนี่ด้วยนะครับ เฮ้ยก่อนก่อนพี่ไปก่อนก่อนพี่ไปผมมีอะไรจะฝากครับสองอย่างผมมีอะไรจะให้สองอย่าง
ได้รอดูนะ อะไรเหรอ อะไรเหรอ
อย่างแรกอย่างแรกเป็นสิ่งของครับอย่างที่สองเป็นคำพูด อย่างแรกผมจะผมเอาให้ก่อนเดี๋ยวอยู่ไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อน
ไหน อ่ะกูเตรียมแคปแล้วนะ
นี่ไง
ไอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงกูเอาคอมเมนต์ออกยังไงก่อน
<laughs> มันเอาออกไม่ได้
แป๊บนึง อ้าวอ่ะหนึ่งสองอุ้ยเออ
อย่างอย่างที่สองเป็นคำพูดนะครับพี่
อันไหนเหรอกู record หน้าจอก่อน
อ่าได้ อ่านแล้วบอกผมเลย
ขึ้นไหมนะ หนึ่งสองสาม
ครับ พี่เจนนี่ครับ อย่าลืมไปอาบน้ำด้วยนะครับ
เฮ้ยอีเหี้ย แค่นี้ไปแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ เจอกันครับพี่สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เอาเลยนะครับ ก็ขอบคุณพี่เจนนี่ด้วยนะครับ ที่เข้ามาจอไลฟ์นะครับ อ่าก็ฝากด้วยนะครับทุกคนวันเสาร์นะครับ ตอนสี่ทุ่มนะครับอ่าเหนือพระรามนะครับ เป็น อี พี แรกนะครับ พวกผมจะได้โชว์สเต็ปนะครับ การ แสดงและ การพูด มึงโอเคป่าวะเพี้ยน กูมีความรักใหม่ว่ะเพี้ยน <laughs> นะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับทุกคน ขอบคุณสามหมื่นคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามกันมา แล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ จนถึงจนถ่ายจบละเหลือแต่แค่ on air นะครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ก็ เอาไว้เจอกันนะครับ วันเสาร์เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณทุกคนนะครับ ก็ เอาไว้เจอกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินละ เรายังไม่ได้กินข้าวเลย ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เจอกันนะ อย่าลืมไปอาบน้ำด้วยล่ะสามหมื่นคนนะ บ๊ายบาย